รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ บริษัทกนกโปรดักต์จำกัด บริษัทบุษราคำกรุ๊ปจำกัดเสนอรายการ เกษตรบันเทิง ตอน K-Farm
ผมดร.สุประชัยศรีลาภเป็นประธานคณะทำงานขับเคลื่อนนโยบายและยุทธศาสตร์อาชีวศึกษาเกษตร ของท่านรัฐมนตรีดร.คุณหญิงกัลยาสุพลพนิช
ประชากรส่วนใหญ่ของประเทศไทยเนี่ยประกอบอาชีพทางด้านการเกษต
ครับผม
รเป็นอาชีพหลักนะครับซึ่ง
ครับ
เรามีนโยบายในเรื่องของการที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นครัวโลก งั้นเป้าหมายในส่วนของ เกษตรกรที่เราจะดำเนินการเนี่ยมีอยู่2ส่วนด้วยกันนะครับนั่นก็คือเกษตรกรที่ประกอบอาชีพอยู่แล้ว
ครับ
ในปัจจุบันนะครับแล้วก็ในส่วนของเกษตรกรในอนาคตซึ่งเราจะผลิตขึ้นมาตามกระบวนการในเรื่องของการจัดการศึกษานะครับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเนี่ยเรามีกรอบนโยบายในเรื่องของการผลิตและพัฒนากำลังคนเพื่อป้อนเข้าสู่ภาคแรงงานของประเทศเนี่ยอยู่หลายกลุ่มด้วยกันนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ทั้งกลุ่มทางด้านอุตสาหกรรมกลุ่มเรื่องของธุรกิจบริการกลุ่มเรื่องของดิจิทัล
ครับ
แต่อีกกลุ่มหนึ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของกลุ่มเกษตรสมัยใหม่ซึ่งเราจะดำเนินการนะครับซึ่งในกรอบในเรื่องของการเกษตรใน
ครับผม
อนาคตซึ่งจะดำเนินการเนี่ยต้องเป็นเกษตรที่เน้นในเรื่องของเทคโนโลยีที่เข้ามาดำเนินการ นั่นหมายถึงว่าเราจะใช้พื้นที่น้อย แต่ว่าให้ได้ผลผลิตที่เยอะดังนั้นการที่จะทำอย่างนี้ได้เนี่ยมันต้องใช้เทคโนโลยีใช้องค์ความรู้เข้ามาดำเนินการในเรื่องของการพัฒนาผู้เรียนนะครับการพัฒนาผู้เรียนที่จะให้มีคุณภาพได้ก็ต้องผ่านกระบวนการในเรื่องของการจัดการศึกษาในกรอบที่อาชีวะดำเนินการก็คืออาชีวะยกกำลังสองในเรื่องของการเรียนเกษตรในปัจจุบันเนี่ยเราเรียนโดยใช้เทคโนโลยีนะครับ ซึ่งกระบวนการในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยเรามีฐานในเรื่องของการเรียนที่มีฐานที่ทันสมัยนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องของการจับจอบไปขุดดินหรือจับมีดไปถางป่าเหมือนอย่างที่หลายคนเข้าใจอย่างนั้น แต่ว่าเป็นเรื่องของการเรียนพื้นฐานในเรื่องของการประกอบอาชีพที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์น้ำวิเคราะห์ดินแม้กระทั่งเรื่องของ การ เลี้ยงดูแลทำประกอบทำเรื่องของอาหารสัตว์นะครับอย่างนี้เป็นต้นต้องใช้เทคโนโลยีเข้าไปเกี่ยวข้องทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็คือ ต้องใช้เทคโนโลยีที่เป็นเครื่อง ทุ่นแรงนะครับเข้ามาช่วยในเรื่องของการเพิ่ม ปริมาณเพิ่มปริมาณและคุณภาพของผลผลิตให้ได้มากขึ้น
ท่านรัฐมนตรีดร.คุณหญิงกัลยาสุบลพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านรับผิดชอบหน่วยงานสำคัญในกระทรวงศึกษาธิการจำนวน 8 หน่วยงาน หนึ่งในหน่วยงานที่ท่านรับผิดชอบเป็นหน่วยงานอาชีวศึกษาเกษตร หน่วยงานนี้มีวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี และวิทยาลัยประมงรวมทั้งสิ้น 47 แห่ง ในขณะที่มีการจัดกระบวนการทางการศึกษา ในหน่วยงานนี้ ยังมีองค์กรที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง มีชื่อย่อว่าอกท. ชื่อเต็มคือองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อกท.ที่ว่านี้มีทั้งสิ้น 52 หน่วยทั่วทั้งประเทศ 43 แห่งอยู่ในวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี 4 แห่งอยู่ในวิทยาลัยประมง และอีก 5 แห่งอยู่ในวิทยาลัยต่างๆในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เฉพาะวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีและวิทยาลัยประมง หลายแห่งมีอายุการทำงานมากกว่า 40 ปี หลายแห่งมีอายุงานมากกว่า 70 ปี ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา วิทยาลัยเหล่านี้สร้างเกษตรกรไทย สร้างผู้ประกอบการภาคการเกษตร ในขณะเดียวกันก็สร้างนักวิชาการเกษตรทั่วทั้งประเทศมาแล้วไม่น้อยกว่า 2 ล้านคน เมื่อคุณหญิงดร.กัลยาสุวรรณพานิชมารับผิดชอบ งานในกระทรวงศึกษาธิการ รับผิดชอบงานอาชีวศึกษาเกษตร ผมเข้าไปดูในเนื้องาน เหล่านี้เป็นเนื้องานที่มีที่มาที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ที่มาที่ผมอยากจะกราบเรียนนั่นคือที่มาของสถาบันพระมหากษัตริย์ กับการพัฒนาภาคเกษตร อาจจะกล่าวโดยใช้คำย่อๆว่าเป็นการพัฒนาภาคเกษตรด้วยกษัตริย์ของไทย หรือดร.คุณหญิงกัลยาสุวรรณพานิชได้กรุณามาก ได้ให้ถ้อยคำที่เป็นถ้อยคำสรุปความว่า เกษตรกษัตริย์ไทย คำคำนี้จึงเป็นที่มาของการดำเนินรายการที่ท่านกำลังจะได้รับชมนับจากนี้ไป นั่นคือรายการ K-Farm K ในใจของท่านอาจจะหมายถึง King Farm หรืออาจจะหมายถึงเกษตรฟาร์ม แต่เอาละนี่คือที่มาของรายการของเรา ท่านจะได้พบกับเนื้อหาสาระที่พวกเราตั้งใจนำมากราบเรียนท่านให้เห็นถึงสถาบันพระมหากษัตริย์กับการพัฒนาภาคเกษตรให้เป็นลำดับลำดับ เราจะพาท่านผู้ชมไปชมพัฒนาการของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี และวิทยาลัยประมง เหล่านี้คือที่มาที่ K-Farm อยากจะกราบเรียนนำเสนอต่อท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ติดตามอยู่ในขณะนี้ว่า รายการ K-Farm นับหนึ่งจากสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีพระมหากรุณาธิคุณต่อภาคเกษตรไทย
การขยาย โรงเรียนประถมวิสามัญเกษตรกรรมเนี่ยขึ้นในหลายพื้นที่หลายจังหวัด
ครับ
นะครับ ก็มีที่มาเป็น หลักใหญ่ๆอยู่ในขณะนี้ในภายหลังก็คือ แม่โจ้
แม่โจ้เชียงใหม่
ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยแม่โจ้ในปัจจุบันและแม่โจ้เองก็ได้แตกหน่อเจริญเติบโตเป็นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อ่า ครับผม
นะครับ
เป็นแห่งแรกไหมจ๊ะ
เป็นมหาวิทยาลัยที่เป็นการจำเพาะเจาะจงเรื่องของการเกษตรเป็นแห่งแรก
โดยเฉพาะแห่งแรกเลยแห่งแรก
โดยเฉพาะซึ่งเรื่องนี้เป็นไฮไลท์สำคัญสำหรับการศึกษาเกษตรของประเทศไทยซึ่งสัมพันธ์เกี่ยวกับ
เอออ๋อไปอยู่ที่แม่โจ้นะฮะ
จะแม่โจ้เนี่ยแม่โจ้เป็นจุดกำเนิดให้เกิดมหาลัยเกษตรศาสตร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวล้นเกล้ารัชกาลที่ 9เสด็จทอดพระเนตรกิจกรรม
ครับ
Future Farmer of Thailand คือองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย
ครับ
ที่แม่โจ้เมื่อพ.ศ. 2516
16อ๋อร9เสด็จ
นี่คือพระมหากรุณาธิคุณจากสถาบันพระมหากษัตริย์
ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรกที่เสด็จลง
ต่อการอาชีวศึกษาเกษตรต่อ
ครับ
Future Farmer of Thailand
หรืออกท
หรืออกทอันนี้
ครับผม
2516 ที่ผมต้องย้อนเพราะว่าประวัติการอาชีวศึกษาเกษตรและความเป็นมาขององค์กรนี้
16 ครับครับ ใช่ใช่ กับซ้อนกันอยู่
มีการจัดการประชุมวิชาการจัดตั้งองค์กรอยู่ในวิทยาลัยเกษตรทั่วประเทศ
ครับ
นะครับมีการประชุมวิชาการระดับชาติเนี่ย มาถึงปัจจุบัน 41 ครั้งในครั้งที่
ครับ
8 ที่จัดที่วิทยาลัยเกษตรกรรมนครสวรรค์
ครับ
ล้นเกล้ารัชกาลที่ 10 ถึงขณะดำรงพระอิสริยยศเป็นสยามกุฎราชกุมาร
ครับ
เสด็จเปิดการประชุมวิชาการระดับชาติ
ครับ
ให้เป็น
ครั้งที่8เนาะ
ครั้งที่ 8 ครับแล้วครั้งที่
ครับ
9 ครั้งที่ 10 ก็ยังโปรดเกล้าให้ผู้แทนของพระองค์เสด็จ เป็นผู้แทนไปเปิดการประชุมวิชาการ
โอ้9กับ 10
ให้แก่สมาชิกขององค์การเกษตรกรในอนาคตอีก 2 ครั้ง
ครับ
จนมาถึงครั้งที่ 11 ก็มีการทูลเชิญสมเด็จ พระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ในขณะนั้นนะครับ
ในขณะนั้นเสด็จ
ครับ
ก็พระองค์ก็เสด็จ เปิดการประชุม วิชาการระดับชาติมาตั้งแต่ครั้งที่ 11 จนถึงปัจจุบันครั้งที่ 41 ต่อเนื่องทุกปีมิได้ว่างเว้นเลย
30 ปี
30 ปีต่อเนื่องมิได้ว่างเว้นเลย
30 ครับผม
ทุกปีต่อเนื่องนี่ก็คือเป็นพระมหากรุณาธิคุณ
ทุกปีโอ้ กรุณาธิคุณ
องค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งเราเรียก ชื่อย่อสั้นๆว่าอกท.
อกท
ครับ
ครับ
เป็นองค์การที่จัดตั้งขึ้นในสถานศึกษาที่มีการจัดการเรียนการสอนทางด้าน การเกษตรนะครับซึ่งปัจจุบันก็อยู่ภายใต้
ครับ
สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาซึ่งมีทั้งหมดตอนนี้มี52แห่ง อยู่ทั่วประเทศ
ครับ
หลักการก็คือว่าเป็นองค์การของสมาชิก ทำโดยสมาชิกและก็เพื่อสมาชิกแล้วก็มีคณะกรรมการที่เราเรียกว่าคณะกรรมการอำนวยการ
ครับ
ก็ ประกอบไปด้วยครูอาจารย์ผู้บริหารเนี่ยจะคอยกำกับคอยแนะนำคอยช่วยเหลือคอยควบคุมให้มันเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของอกท
ครับ ครับผม
นะครับซึ่งวัตถุประสงค์อกทเนี่ยมีอยู่3ประการ3ข้อ
ครับ1ครับ
ประการที่1ก็คือว่า เพื่อที่จะสร้างคุณภาพและสร้างความเป็นเลิศทางด้านวิชาชีพ นั่นก็หมายความว่าวิทยาลัยเกษตรทั่วประเทศเนี่ยมีวิชาชีพที่เปิดในการเรียนการสอนเนี่ยหลายแผนกวิชาเช่นทางด้านพืชศาสตร์สัตวศาสตร์ประมงอุตสาหกรรมเกษตรช่างเกษตรอะไรเป็นต้นเนี่ยคือพัฒนาความเป็นเลิศพัฒนาคุณภาพของทักษะพวกนี้ประการที่2ก็คือ
ครับผม ครับ ครับ ครับผม อืม
เรื่องของการพัฒนาความเป็นผู้นำ
อืม
และ อยู่ในสังคมแบบมีความสุข นั่นก็หมายความว่านักเรียนเกษตรทุกคนเนี่ยจะต้องเป็นผู้นำที่จะออกไปสู่ชุมชนนำทางด้านการเกษตรสมัยใหม่ที่จะออกไปต่อยอด
อืม
การพัฒนาอาชีพทางด้านนี้ให้เกิดความเป็นเลิศในอนาคต
ครับผม
และประการสุดท้ายของวัตถุประสงค์อกทก็คือว่าให้เป็นพัฒนาสมาชิกให้เป็นพลเมืองดีของประเทศชาติภายใต้ ระบอบ การปกครองแบบระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข
ครับผม
3ข้อนี้เป็นวัตถุประสงค์ใหญ่ๆซึ่ง
สามข้อ
ภายใต้คำขวัญที่มวลสมาชิกได้ยึดถือมาตลอดก็คืออกทรวมพลังสร้างชาติเราเรียนรู้ด้วยงานการฝึกหัด
ครับ
เราปฏิบัติเพื่อหวังทางศึกษา หาเลี้ยงชีพเพื่อชีวิตพัฒนาและใช้วิชาเพื่อบริการงานสังคม นั่นก็หมายความว่า เราจัดการเรียนการสอนอาชีวเกษตรเนี่ยให้เขาได้ลงมือปฏิบัติจริงทำจริงเพื่อเขาจะได้เกิดทักษะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เกิดการเรียนรู้จากประสบการณ์ในท้องถิ่นในสังคมจริง
ครับ
แล้วก็จะเกิดความมั่นใจในการที่จะไปพัฒนาอาชีพเขาในอนาคตที่เขาจะออกไปประกอบอาชีพ เป็นเกษตรกรจริงๆในอนาคตอันเนี้ยมันเป็นความภาคภูมิใจและเป็นความท้าทายของ
ครับ
สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาที่จะผลิต นักเรียนรุ่นใหม่ที่จะไปตอบโจทย์ Smart Farmer หรือว่าที่เราเรียกว่าเกษตรกรปราดเปรื่องอะไรก็ตามนะครับการจัดการเรียนการสอนในลักษณะนี้เนี่ยภายใต้มอตโต้ภายใต้คำขวัญอย่างนี้มันจะไปตอบโจทย์
ครับ ครับผมครับผม
นโยบายของ กระทรวงศึกษาธิการไม่ว่าจะเป็นยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีไม่ว่าจะเป็นแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติฉบับที่
ครับ
2 แล้วก็นโยบายโดยเฉพาะคุณหญิงกัลยาโสภณพานิชที่เป็นผู้กำกับดูแลอาชีวเกษตรเนี่ยก็จะใช้
ครับ
Science Technology and Innovation ที่ท่านจะมักจะพูดเสมอว่าสติ
สติ
STI เข้ามาประยุกต์ใช้มาบูรณาการเพื่อให้เกิดองค์ความรู้ต่อยอดเพื่อจะให้นักเรียนเหล่านี้เป็นนักเรียนเกษตรที่จะไปตอบโจทย์ต่อการพัฒนาประเทศซึ่งผมคิดว่า
อ่า ครับ
ตอนปัจจุบันเนี่ย ไม่ใช่ปัจจุบันตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับประเทศไทยมีรากเหง้ามีรากฐาน
ครับ
การประกอบอาชีพเกษตรมายาวนานเนื่องจากว่ามีภูมิประเทศหรือมีภูมิอากาศอะไรต่างๆที่เอื้ออำนวยต่อการผลิตทางด้านการเกษตรอยู่แล้ว เพราะนั้น ในการที่จะตอบโจทย์ เพื่อที่จะให้นักเรียนเข้าสู่อาชีพอย่างมีความภาคภูมิใจองค์การนี้ผมคิดว่าเป็นองค์การที่จะผลิตนักเรียนอาชีวะเกษตรยุคใหม่
ครับ
เพื่อจะไปตอบโจทย์ต่อการพัฒนาประเทศในอนาคต
วันนี้ กนกโปรดักจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการรดน้ำที่เหมาะกับพืชประเภทที่ต้องการให้น้ำให้ปุ๋ยทางใบ นั่นคือหัวพ่นหมอกเพื่อการเกษตรหัวพ่นหมอกเพื่อการเกษตรมีหลากหลายแบบให้เลือกใช้ มีทั้งแบบหัวพ่นทางเดียวหัวพ่น4ทาง แบบปรับระดับน้ำได้และปิดน้ำได้ด้วย ลักษณะการทำงานของหัวพ่นหมอกจะให้น้ำในแบบฟุ้งกระจายเป็นฝอยซึ่งเป็นข้อดีคือจะไม่ทำให้ใบของพืชช้ำ เหมาะอย่างยิ่งกับพืชที่ต้องการใช้น้ำทางใบเช่นกล้วยไม้ผักไฮโดรโปนิกการรดน้ำในโรงเพาะเห็ดหรือการให้ปุ๋ยพืชในโรงเพาะชำเป็นต้นนอกจากนี้หัวพ่นหมอกเพื่อการเกษตรยังสามารถใช้ลดความร้อนในบ้านและโรงเรือนใช้จับฝุ่นละอองในอากาศและช่วยสร้างบรรยากาศให้สวนในบ้านของคุณเกิดความร่มรื่นสวยงามได้อีกด้วยหากคุณผู้ชมมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้งานหรือการติดตั้งอุปกรณ์หัวพ่นหมอกเพื่อการเกษตรสามารถโทรสอบถามเพื่อขอรับคำแนะนำจากเรากนกโปรดักต์ได้ที่เบอร์ 02 451 1111
เมื่อลมฝน บุญฟ้า มาเลี้ยว ต้นไม้พริ้วลูกกิ่งใบ เหมือนจะเอ็นรากคลอนทอนไป แต่เหล่าไม้ยังกลับงาม พระพรหมท่านบันดาลให้ฝน หลั่ง เพื่อประทังชีวิตนิสามน้ำทิพย์สาดเป็นสายไพรพริ้วทิวงามทั่วเขตคามชื่น ธารา สาดเป็นสายไพรพริ้วทิวทุ่ง แดดทอรุ้งอารามตา รุ้งเลื่อมลายพรางพรายนับพา ยามเมื่อฝนมาแต่ไกล พระพรหมช่วยอำนวยให้ชื่นช่ำเพื่อจะนำดับความร้อนใจ น้ำฝนหลั่งลงมาจากฟ้าแดนไกล พืชพันธุ์ไม้ชื่นยืนยง